สวัสดีค่ะทุกคนบีเลิฟนะคะ วันนี้บีเลิฟจะมาแชร์ประสบการณ์การกินวิตามินของบีเลิฟค่ะ นี่นะคะทั้งหมดเนี่ยคือวิตามินที่บีเลิฟกินนะคะ ที่คุณแม่สรรหามาให้บีเลิฟมีหลายแบบมากเลยค่ะ มีทั้งแบบเคี้ยว มีแบบเม็ดฟู่และมีแบบชงดื่มด้วยนะคะ แต่บีเลิฟไม่ค่อยชอบเลยค่ะ ถ้าเป็นพวกแคลเซียมที่เป็นนมแบบนี้ค่ะ เก็บไว้นานๆมันก็จะเหม็นหืน ส่วนพวกวิตเอ่อวิตามินเม็ดฟู่แบบนี้ค่ะ มันแยกกันอยู่ มันไม่ได้รวมอยู่ในเม็ดเดียวค่ะ บิลเลอร์ต้องกินอย่างละทีค่ะ มีแคลเซียมแล้วก็วิตามินซีค่ะ แล้วก็บิลเลิฟนะคะ เป็นคนไม่ชอบกินผักและผลไม้เลยค่ะ แม่เลยหาวิตามินที่เป็นผักและผลไม้มาให้ค่ะ มันไม่อร่อยเลยนะคะทุกคน บิลเลิฟไม่ชอบเลยค่ะ บิลเลิฟก็เลยเลือก Cal-copa ค่ะทุกคน อร่อยมากๆ รสหวานทานง่าย บำรุงสมอง ก็ นี่เลยค่ะ Cal-copa หนึ่งซองนะคะ เท่ากับนมหนึ่งลิตรเลยนะคะทุกคนบีเลิฟนะคะก็ชอบกินมากๆค่ะ แล้วก็ในหนึ่งซองนะคะ มีน้ำตาลซูคราโลสด้วยค่ะ ไม่อ้วนแน่นอนค่ะ แต่ที่บีเลิฟอ้วนเพราะบีเลิฟอ้วนเองค่ะทุกคน แล้วก็สำหรับใครที่เป็นเด็กเรียนเหมือนบีเลิฟนะคะบีเลิฟไม่ใช่เด็กเรียนหรอกค่ะ แต่แม่บังคับนะคะ เราก็ต้องนั่งเรียนแบบนี้นะคะ เราก็สามารถเลือก Cal-copa ได้ค่ะ Cal-copa นะคะ แค่เพียงฉีกซอง เทลงในน้ำเปล่าแล้วก็กินได้แบบสุดยอดเลยค่ะ อืมกลิ่นหอมมากเลยค่ะ กินแล้วสดชื่นด้วยนะคะ ก็ถ้าใครอยากช่วยบำรุงกระดูกของพวกเรานะคะ ก็เลือก Cal-copa เลยค่ะ